สูตรปุ๋ยใส่ยางยางเล็กสูตรนี้โตขึ้นหน่อยต้องสูตรนี้และพอกรีดได้ก็สูตรนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เราลืมไปคือรู้ว่าดินขาดธาตุอะไร
Oh no.
สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับคนสวนชวนคุยเดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องมาชวนคุยกันถึงเรื่องว่า ยางพอโตขึ้นนะใส่ปุ๋ย น่าจะสวดดินสักครั้งไหม ใช่แล้วครับนะ เมื่อคลิปก่อนนะครับ ผมก็พูดถึงเรื่องของช่วงเวลานะครับที่จะใส่ปุ๋ยยางนะครับ คือได้ทุกช่วงนะยกเว้นสามข้อที่ ในคลิปนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ คือทีนี้ครับ สูตรปุ๋ยนะครับหลายท่านก็ปรึกษามาบ่อยๆเหมือนกันนะครับว่า ยางอายุเท่านั้นเท่านี้นะครับ สูตรปุ๋ย อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นเช่นไรนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะพูดเฉพาะ เรื่องของพื้นที่นะที่ปลูกยางนะครับ คือพี่น้องครับ ยางนะพอเริ่มปลูกนี้แน่นอนครับนะสูตรมาตรฐานของเขาก็อะไรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดถูกไหมครับ นะจากนั้นก็ใส่ไปปีสองปีนะจริงผมก็ทำไว้แล้วนะคลิปนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะตามช่วงอายุของยางนะครับนะ แต่นะส่วนใหญ่นะพอไปถึงช่วงที่เบิกหน้าอย่างเช่นของผมเนี่ยครับนะ แปลงหนึ่งที่อายุยางเนี่ยประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสูตรสูตรสูตรที่เขาใช้กันนะครับก็คือ สิบห้า เจ็ด สิบแปดใช่ไหมครับนะเขาบอก เป็นปุ๋ยสูตร บำรุงน้ำยางบ้างอะไรบ้างนะครับนะ สูตรปุ๋ยเนี่ย ถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญนะครับนะมันก็ต้องใส่ให้มันถูกสูตรนะครับ แต่ที่สำคัญกว่าครับ ก็คือ เราต้องรู้ว่าดินของเราเนี่ย มันขาดธาตุอาหารอะไรอยู่บ้างนะครับเป็นธรรมดาครับ พื้นที่ที่เรานะมีการปรับเปลี่ยนหลายๆครั้งนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยก็ปลูกยางมาทั้งหมดสามครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่สามนะ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็ใช้เวลาอู้นานพอสมควรนะครับ หมายถึงว่ายางอายุยางนะแต่ละช่วงนะ ก็ยี่สิบ สามสิบปีก็ถึงนะ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยสามสิบปีนะครับ ทีนี้ครับ ปุ๋ยที่เราใช้มาทั้งหมดเนี่ยนะเราก็ใช้ตามสูตรที่ผมบอก ที่ที่เขาว่ากันนะ <laughs> คือยางเล็กนะพอใหญ่ขึ้นยาง พออายุเท่านั้นเท่านี้เราก็ใช้ปรับเปลี่ยนกันไปนะครับซึ่งมันมันก็ไม่ผิดนะครับในในกระบวนการมาตรฐานของของของการใส่ปุ๋ยยางนะครับ แต่พี่น้องครับพอดินมันถูกใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งครับ ก็คือ ธาตุอาหารในดินถ้าเรารู้ว่าดินเนี่ย มันขาดธาตุอาหารอะไรนะครับ อันนี้ผมว่ามันจะง่ายกว่านะ กับการที่เราจะไปซื้อปุ๋ยตามสูตรตามแต่อายุยางนะครับ คือถ้าสมมุติว่า เราจะสวดดินนะครับ ก็ก็พอยางอายุ ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีไปแล้วนะครับ ในกรณีพื้นที่ที่มีการปรับเปลี่ยนมาหลายครั้งนะครับ ก็ลองพาไปตรวจดูบ้างนะครับนะ ในขั้นตอนการตรวจดินนะพี่น้องครับผมก็มีคลิปอยู่ ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการขุดดินไปนะตามแนวต่างๆก็พาไปตรวจ ก็ในกระบวนการตรวจเขาก็ ทางทีมงานเขาก็จะพาไปทำเองนะครับ แต่นะ เท่าที่ผมเห็นนะมันในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีแบบอะไรแบบดิจิตอลไหม <laughs> เสียบลงไปนะเสียบเสียบปักลงไปในดินนะแล้วมันก็จะอ่านค่าของดินอันนี้ไม่รู้ความแม่นยำมันมากน้อยแค่ไหนนะนี่ผมไม่รู้นะครับ แต่ในกรณีที่ผมไปพาไปตรวจเนี่ย เนื่องจากว่าผมเนี่ยมีญาตินะทำงานอยู่ ก็เลย ได้เก็บตัวอย่างดินไปตรวจนะครับ ปรากฏว่าดินของผมเนี่ยครับนะ มันขาดธาตุอาหารอะไรรู้ไหมครับ ก็คือตัวที่ตัวที่หนึ่งเลยคือตัวหน้านะตัวหน้าของปุ๋ยอ่ะ ก็คือ ไนโตรเจนนะครับ ตัวกลางก็คือฟอสฟอรัสถูกไหมนี่คืออาหารหลักนะอาหารหลัก ตัวท้ายก็ โพแทสเซียมไหมนะใช่นะโพแทสเซียม <laughs> คือนะ เขาบอกว่ายางที่อายุ มากไปแล้วนะอย่างเช่นสิบปีขึ้นเนี่ยก็ต้องใส่สูตรนะสูตรปุ๋ยตามมาตรฐานก็คือสิบห้า เจ็ด สิบแปดถูกไหม สิบห้าก็คือไนโตรเจนนะเจ็ดก็คือฟอสฟอรัสนะครับ แล้วก็สิบ แปดก็คือโพแทสเซียม เราก็ใส่อย่างนั้นเลยครับเลยมา ปรากฏว่านะผลการตรวจดินของผมเนี่ยออกมา ไนโตรเจนต่ำ เป็นศูนย์เลยนะครับ ฟอสฟอรัสเนี่ยมีไม่เยอะ <laughs> มีไม่เยอะแต่โพแทสเซียม มีมากครับ ซึ่งนะทางที่ ทีมงานหรือว่า ญาติผมที่ไปศึกษาเรื่องนี้อยู่ก็บอกว่า ธาตุอาหารนะที่เป็นธาตุหลักเนี่ยอย่างเช่นพวก โพแทสเซียมเนี่ยถ้ามันเยอะเกินไปนะโดยไม่มีการปลดปล่อยหรือว่านำไปใช้งานนะตกค้างในดินเยอะๆเนี่ย มันก็มีปัญหาด้วยนะครับนะ ก็คือทำไมมันถึงตกค้างนะครับก็เพราะว่าที่ผ่านมาเราใส่เน้นนะพอยางเบิกหน้ากรีด ไปแล้วนะเราก็จะไปเน้นตัวตัวท้ายถูกไหม ก็หวังว่าจะให้มันเนี่ย ไปกระตุ้นน้ำยางบ้างอะไรบ้างนะเปอร์เซ็นต์ยางจะได้ดีบ้างอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับปัญหาทีนี้เราก็ใส่เน้นแต่ตัวหลังนั่นแหละเยอะ กลายเป็นว่าตัวที่ขาดจริงๆอ่ะ เราไม่ได้ เติมลงไปนะครับ เนี่ยผมเนี่ย เวลาผมใส่ซื้อปุ๋ยรอบรอบต่อไปเนี่ยผมก็ต้องหาสูตรปุ๋ยที่มันหนัก ด้านหน้านะ คือไนโตรเจนต้องหนักครับ นะ รองลงมาก็คือฟอสฟอรัสนะครับ โพแทสเซียมเนี่ย เบาหน่อยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเรา ยังคงตามสูตรเดิมอยู่นะโดยที่เราไม่รู้ว่าในดินของเราเนี่ยมันขาดอะไรอยู่นะครับเราก็ใช้สูตร เบสิกนะที่ มีการ ต้องจำกันมา <laughs> ก็คือ สิบห้า เจ็ดสิบแปดใช่ไหมอยู่ฟอสฟอรัสก็ต่ำอยู่ดีนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยผมเชื่อเลยครับว่า ดินทุกแปลงที่มีการใช้งานไปแล้วเนี่ย ขาดแน่นอนครับ ขาดแน่ครับไนโตรเจนเนี่ย แล้วก็ฟอสฟอรัสเนี่ยขาดแน่นอนครับ โพแทสเซียมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะตกค้างในดินนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับเรื่องของปุ๋ย ที่จะนำมาใส่ยางนะโอเคครับถ้าเป็นยางเล็กๆเราเริ่มปลูกเนี่ยเราก็ต้อง ขยับ สูตรปุ๋ยขึ้นมาตามขั้นตอนของมันนะครับ แต่ผมเนี่ยหมายถึงว่ายางที่เปิดกรีดใช้งานกันอยู่แล้วนะครับ ยางสักสิบปียี่สิบปีแล้วนะลองลองเก็บตัวอย่างดินนะครับไปตรวจดูครับนะก็ก็ติดต่อนะถ้าที่ไหนมีหมอดินนะที่ไหนมีหมอดินหรือว่ากรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาก็จะทำให้นะ เราก็ไปขอคำปรึกษาเขานะครับผมก็มีคลิปอยู่นะตอนไปเก็บตัวอย่างดินเนี่ยมีคลิปอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะใส่คาร์ดไว้ให้นะครับก็คือเรื่องราวนะของสูตรปุ๋ย <laughs> ก็ ลองดูครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าเรา มีจังหวะนะก็ลอง เก็บตัวอย่างดินไปตรวจหรือว่า ไอ้เครื่องสวดที่มัน ที่เขาใช้เสียบไปในดินนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า มันอ่านค่าได้ดีหรือว่าได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับนะนี่ก็ลองดูครับลองดูได้นะ เรารู้ว่าดินเราขาดอะไรนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะ หากเรารู้นะ ต้นถ้าหากว่าดินมันขาดต้นไม้มันต้องขาดแน่นอนถูกไหมครับนะเพราะว่าต้นไม้ก็ก็ต้องหาธาตุอาหารในดินอยู่แล้วนะดินขาดต้นไม้ก็ขาดนะครับเพราะฉะนั้นบางที ถ้าเราไปเน้นตัวอื่นเยอะเกินไปมันตกค้างได้ด้วยนะครับนะ ลองดูครับและนี่ก็คือคนสวนชวนคุยอีกคลิปหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คนที่เข้ามาใหม่กดติดตามด้วยนะครับ คนที่กดติดตามไปแล้วก็ขอขอบคุณครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เรามีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ